สวัสดีค่ะกิจกรรมความเพียรรุ่นมหาจักรพรรดิบัดนี้เป็นวันที่4มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่2ที่ข้าพเจ้าสิรินทิพย์ลีลาประเสริฐรหัส4342ขอถวายเสียงสวดสัตยายพระสูตรพระปริศและมนตต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์ยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอบทที่หนึ่งสมันตาจักกวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมขาทังสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเนทีเประเทจะคาเมตารุวันคหาเนเคหวัทุมหิเคเต ผมมาจะยันตุเทวาชรทธรวิสเมยขาคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวรวรจนันนางสาธโวเมสุนันตุธรรม,มสวนณกาโรอายัมพทันตาธรรม,มสวนณกาโรอายัมพทันตา ธรรมสวรรคารโรยยมพะทันตาบทที่สองอิมินาสกาเรนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธรรมอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิอมร,นะออรหังสัมมาสัมพุทโธภคะวาพุทธังพระวันตังอภิวาเทมิ สวาคาโตภะควตาธมโมธรรมนัมมสซามิสุปฏิปันโนภะควโตสาวกสังโคสังคังนมามิบทที่สี่นโมตัสสะภะคะวโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุธังสารนังคจชามีธัมมังสารนังคจชามีสังฆังสารนังคจชามีทุติยามปีพุธังสารนังคจชามีทุติยามปีธรรมังสารนังคจชามีทุติยามปีสังฆังสารนังคจชามีตติยามปิพุทธังสารนังคจชามิ ตติยมปิธรรมมังสารนังคชามีตาติยมปิสัางคังสารนังคชามีจบบทที่หบทที่6นัตถิเมสารนังอัญงปุทโทเมสารนังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทานัตถิเมสารนังอัญงธรรมโมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสโสติเมโหตุสัพพาธานัติเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพะธา บทที่เจ็อิติปิโสภคควาอารหังสัมมาสัมพุโทโววิชาจารานสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตรโรปุริสธรรมมสาริสัทธาเทวมนุษย์นังพุธโธภคควาติบทที่แปด สวา,ขาวกขาโตภะคะวตาธมโมสันติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจัตังเวทิตาโพวินโยหิติบทที่เก้าสุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตาสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภาควโตสาวกสังโคสามีจ ah ิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคยทีทางจตาริปุริสายุคานิอัาปุริสปุคาลเอสาภควโตสาวกสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทาคิเนยโย อัญชลีการณิโยอ,อนุตารังปุญญาเขตังโลกาสาอาทิบทที่สิบยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวาวยานิวาอันตะลิเคสเพวภูตาสมนาะภวันตุอโทป,ปิสกัจจสุนันตุภาสิต,ตังแตสมาหิภูตา นิสาเมธะสะเพเมตังกะโลทะมโนสิยาปชายะทิวาจารตโตจะหรันติเยพลิงตตสมาหิเนรคธาอปปมัตายังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสเคสุวายังรัตานังปณนีตังนณโนสมังอติแตถ้าคาเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนานังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวทิโหตุ ขยังเวลาคังอมตตังปณีตังยัตัชคาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสมาธิอินจิอิธรรมปีธรรมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสวัทิโหตุยัมพุทเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธินามานันตะริกัญยะมาหุสมาธินาเตนะสโม นาวิชติอิธรรมปิธรรมเมรตานังปะนีตังเอเตนสเจนสุวทิโหตุเยปุคราอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทกขิเนยาสุขตัสสะสาวกเเอเตสุทินานีมหาปารานิอิธรรมปีสร้างเครตานังปะนีตังเอเตนสเจนสุวทิโหตุเยสุปะ ยุตตามนสาทัล,ลเหนะนิกามิโนโคตมะสาสะนำหิเตปฏิป,ต,ปตาอมตังวิไคหะสัทมุธานิพุติงปุชมานะอิทัมปิสังเคระตางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวทิโหติโคตุยะทิยะินทักขีโลปเทะวิงสิตโตสิยาจตุพิววเตพิ อะสัมปะกามปิโยตาทูปะมังสับปุลิสังวัฏามิโยอริยาสจานิอาเจตอาเวจปะปสติอิธรรมปิสังเคลัตะนงปานีตังเอเตนะสเจนะสุวธิโหตุเยอริยาสจานิวิภวะยันติคามภิลปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตโหติสุพุธสัป ปะมะัตตาะเตภะวังอัธามะมาทิยันติอิทัมปิสร้างเขรัตนังปณีตังเอเตนัสเจนะสุวทีโหตุสหาวัสาทัะนะสัมปธายะสุธรรมาชหิตาพวันติสักยาธิติวิจิกิจฉิตันจะศิลปะะตังวาปิ ยทัตติกินจิยตุหะปเยหิจะมิปะมุตโตชะจาพิธานานิอภะโภกาตุงอิธรมปิสังเครตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวทิโหตุกินจาปิโสกัมมังกะโลติปาปกัางกาเยนะวาจายุทะเจตสาวะอัพทะอภพโพโซทัสสะปฏิจทายะอภพพะตาติธะ ปัทศาวุตตาอิธรรมปีสรังเขรตะนกปานีตังเอเตนะสะเจนะสุวทิโหตุวันปะกุมเพยยะถาปุสิตกเคขิมาคิมมาคิมหานามเสปทามาสมิงคิมเพตททูปทางธรรมวรางอเทสายินิพานะกาบิงปรมังหิทายะ อิธรรมปีผุธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวทิโหตัววโรวรัญยูวัตโทวราหาโรอนุตตะโรธรรมวรังอเทสยิอิธรรมปีพุทธเทรัตนังปณีตังเอเตนะสเจนะสวทิโหตุขีนังปุรานังนวังนาทีสัมภังวิรัตจิตตะยาริติเกผวสมิง เตคินาพีชาอวิรุณหิชันทานิพันติทีรายาธยญาญปะทิโปอิทัมปีสร้างเครตตนังปณนีตังเอเตนะสเจนะสุวัติโหโตยานี่าภูตานิสมาคัตตหินิุมมานิวายนิวะอันตริเคตทาคตังตทากตังเทวมนสะปูชิตังผุดทางนัมมาสะมาสวัติโหโตยนีธาภูตานิสมมาคตานิ ภุมมานิวายนิวาอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสาปูชิตังธรรมมังนามัสสามาสวัธิโหตุยานีทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายนิวาอันตาริเคตถาคตังเทวมนุสสาปูชิตังสังขังนามัสสามาสวัธิโหตุ บทที่11สัพพะโลกะวินิมุตโตสัพพะสันตาปะวะชิตโตสัพพะเวลามาติกันโตนิพุตโตจะตุวังภวะสัพพีติโยวิวัชันโตสัพพะโรโควินัสบทที่ 12. สิบสองสัพพีติโยวิวัชันโตสัพพะโรโควินัสโตมาเตภวัะวันตราะโยสุขีทีขายุโกภวะ อาภิวาธนสีลีสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัตะวะต,ติอายุวันโนสุขังพระลังจบ1ิ